แหวนแก้วนางขวัญหรือว่าแก้วจอมขวัญจากบ่อแม่วะอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ แหวนวงนี้มีขนาดเม็ดวัดได้อยู่ที่ 1.1 คูณ 1.4 เซนติเมตรค่ะนำมาขึ้นเรือนด้วยเงินแท้ 92.5% เป็นทรงเรือนแบบสวยงามน่ารักมากเลยนะคะ มีการล็อกเม็ดด้วยหนามเตยทั้ง 4 มุมค่ะ และด้านข้างทั้งสองด้านนะคะ ก็เป็นลวดลายดอกไม้ฉลุค่ะ เนื้อแก้วเม็ดนี้มีความสวยใส และที่สำคัญนะคะมีผลึกสีม่วงอยู่ด้านในด้วยค่ะ เมื่อเรานำมากลิ้งกับแสงนะคะ เราจะเห็นประกายของผลึกสีม่วง สะท้อนออกมาให้เราเห็นชัดเจนค่ะ มองบางมุมนะคะจะเป็นเม็ดสีม่วงเข้มๆค่ะ และถ้าสะท้อนแสงเราก็จะเห็นนะคะว่าเป็นสีม่วงอ่อนด้วยค่ะ แหวนวงนี้นะคะ ปรับขนาดไซส์ได้เองเลยค่ะ สวมใส่ได้ทุกนิ้วเลยนะคะ เพราะว่าแหวนวงนี้เขาสามารถปรับไซส์ได้เองค่ะ มีความสวยงามลงตัวทั้งตัวเม็ดแล้วก็ตัวเรือนด้วยค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ ชื่นชอบแหวนวงนี้ ท่านสามารถที่จะติดต่อสอบถามได้โดยตรงกับแอดมินเลยค่ะ โดยที่ท่านสแกน QR Code บนหน้าคลิปได้เลยนะคะ